บ้านหยาดทิพย์อยู่กับน้องเมย่าชีวิตนี้ขออยู่เพื่อลูก หยาดทิพย์ ราชปาล เผยชีวิตปี 2023 หนักหนาสาหัสไม่ง่ายเลยกว่าที่จะผ่านมาได้ ซึ่งหลังจากที่หยาดทิพย์ได้เผยข้อความดังกล่าวออกไป แฟนๆ ก็ได้เข้ามาให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมาก เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีผลงานในวงการบันเทิงอย่างมากมายสำหรับหยาดทิพย์ ราชปาล ไม่ว่าบทบาทไหนๆ เธอก็สามารถแสดงความสามารถฝีมือ ด้านการแสดงได้ออกมาเต็มที่ ประทับใจคนดูทำให้แฟนละครอินกับบทบาทนั้นๆ ได้อยู่เสมอ รวมถึงหน้าที่การงานเป็นคุณแม่ของสาวน้อยเมย่าก็ทุ่มเทให้ทั้งกายและใจแบบเต็มพลัง หยาดทิพย์ได้ออกมารีวิวชีวิตในปี 2023 ที่ผ่านมา บนอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเผยข้อความเอาไว้ในแคปชั่นว่า สุขหรือทุกข์อยู่ที่เราเลือกมอง แด่ 2023 กว่าจะผ่านไปได้แต่ละวัน เธอสอนให้รู้ว่าคนคนนี้แกร่งและเข้มแข็งกว่าที่เคยคิดไว้แค่ไหน หนักหนาสาหัสไม่ง่ายเลยที่จะผ่านมันมาได้ เหนื่อยจนพูดไม่ออก บทเรียนของชีวิตที่คัดกรองนิสัยและใจคน โตขึ้นเยอะเลยเรา ขอบคุณทั้งสุขและทุกข์ที่ผ่านมา แด่ 2024 ขอโฟกัสแต่พลังบวก ขอให้แต่มีแต่สิ่งดีๆ ซึ่งหลังจากที่หยาดทิพย์ได้เผยข้อความดังกล่าวออกไป แฟนๆ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมากเช่นกัน เช่น ส่งกำลังใจให้คุณแม่หยาดนะคะ คงจะหนักและเหนื่อยมากจริงๆ Happy New Year นะคะแม่หยาด เป็นต้น